ไมากกลอง ขนม
ได้หรือหู อ่า อ่า
ที่รู้จัก เพื่อรัก
เพื่อน ขอรวมสนิท
เพื่อรักก็รวมสนิท ทัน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 
โอ้ เอ้ย เด็ก เราเด็ก
ไปกรุงเทพ ไปพัทยา ไปหาผัวใหม่ ได้บ่ ไม่ได้ ว่าทุกทุก ว่าเล่นสบายสบาย เรามันเหงาเหงา ไม่มีอะไรกิน กินแต่หมาก
อดแล้ว
ซื้อหมากมาให้ คนยายกินแต่หมาก ไม่ลำบากทำอะไร ทำกินแต่หมาก ทุกวัน ไม่มีเงินซื้อ ช่วยด้วย ธรรมการช่วยด้วย